ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ วันนี้เรายังมาเกาะติดสถานการณ์ของเมืองไทยของเรานะคะนั่นก็คือข่าวประเด็นร้อนแรงเกี่ยวกับ กองกำลังของว้าแดงนะคะที่เข้ามาบุกรุกผืนแผ่นดินไทยของเรานะคะ ที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ระหว่างที่กำลังเป็นประเด็นร้อนกันอยู่นะ หลายๆคอมเมนต์ก็ คอมเมนต์แบบนู้นแบบนี้นะคะและมันก็ มีคลิปหนึ่งคลิปออกมานะคะนั่นก็คือคลิปของ ทหาร ว้าแดงนะคะซึ่งทำคลิปออกมานะคะ และภายในคลิปนะคะก็ได้ พูดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะซึ่งทำให้ ทหารไทยเดือดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทหารกองประจำการไม่ว่าจะเป็นทหารกองหนุนก็เดือดรวมทั้งพวกเราชาวไทยนะคะพลเมืองชาวไทย ก็ชาวไทยเรานี่แหละก็เกิดอาการเดือดขึ้นมานะคะเพราะว่าในคลิปวิดีโอของทหารว้าแดงนะมันเป็นการพูดแบบ ไม่เกรงกลัวไทยเลยนะท้าทายไทยเลยนะคะ เขาพูดนะคะอันนี้บอกกันคร่าวๆนะว่า เขาบอกว่าถ้าทหารไทยเปิดศึกกับเขานะก็เปิดศึกสงครามนะคะ เขาก็จะตอบโต้นะคะภายใน3วันนี้เขาสามารถที่จะ ยก กองทัพนะคะ บุกไปถึงเชียงใหม่เชียงรายภายใน3วันเลยนะคะโอ้โห เขาพูดแบบมั่นใจเลยนะคะเอาละ ก่อนที่คุณนกจะพูดอะไรต่อไปมากมาย กว่านี้นะคะเราไปติดตามคลิปวิดีโอของทหารว้าแดงคนนี้เลยนะคะซึ่งคุณนกเองก็ไม่ทราบว่าเขาเป็นนายทหารหรือว่าเป็นแค่ ทหารประจำการ ชั้นผู้น้อยนะคะเราไปติดตามกันเลย
သိုၵ်းထႆးၶဝ်ၼႆႉ ၸုမ်းယွတ်ႈသိုၵ်းၶဝ်ၼႆႉ သွင်ၸုမ်းၼႆႉ မၼ်းဝႃႈၶႂ်ႈယိုဝ်းဝႃႈ ပေႃးမႃးၶႂ်ႈယိုဝ်းၵေႃႈယိုဝ်းလႄႈ ၸၢမ်းတူၺ်းလႄႈ ၽႃႇၵဵတ်ႉ ပေႃးမႃးဝႃႈၵတ်ႉၶႅၼ်ႇၵေႃႈ ဝတ်ႉတူၺ်းလႄႈ လွႆတႃလႅင် သိုၵ်းထႆးၶဝ် သူသွင်ၸုမ်းၼႆႉ ပွင်ၵၼ်လႄႈ ၶဝ်ဝႃႈၵေႃႈလဵဝ် ပွင်လူင်သူ သိုၵ်းထႆးၼႆႉ ႁဝ်းဢမ်ႇၵူဝ်တမၼ်း။ ပေႃးမႃးယိုဝ်းႁဝ်းၼႆႉ 3 ဝၼ်းၼႆႉ ႁဝ်းၵႂႃႇၽႄႈယဝ်ႉ တီႈၶျဵင်းမႆႇ ၶျဵင်းလၢဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းၽႅဝ်မူတ်းဢႃႈ။ မၼ်းၸဝ်ႈဢွၵ်ႇမႃးဝတ်ႉတူၺ်းလႄႈ သူယိုဝ်းႁဝ်းဢွၼ်တၢင်းလႄႈ ၸၢမ်းတူၺ်းလႄႈ ၼမ်ႉၸႂ်ဝႃႈၼႆႉ ႁဝ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼေႃႈ။
จุ่มใจยัดสึกเขาในเขากว่าเกาเฮาวะติ๊กติ๊กนะเขากว่าลัดติ๊กคนลงไทยติ๊กติ๊กจะเฮาวะถอยดีนตับวะ สุขอยู่ในนั่งลิ้นหังก้อยอ่ะ ว่ามันเป็นกูนะ ว่ามันกินข้าวอ่ะ สุกินข้าวกินลิ้นอ่ะ มาลามาลาก็ว่าแค่ยื้อเฮาวะมาลามาลาก็ว่าเฮาวะถอย มาแปะเป็นเอซา ก็มาให้ก็มาวัดละ เลเปียนว่า เลเปียนสักท้ายนะห้องกูกองลงสักท้ายนะห้องกู คนมีกองลงนะครับ พอกว่ายืนในมันเขียนเลีย พอใครจ้ามก็จ้ามแหละ ลัดด้วยแหละ วัดด้วยแหละ เพราะว่านะมันกูดิเพอ ปอมแปะ ปอมแปะสุนัยคนสุคนวัดด้วยเนาะ
ค่ะ ก็ได้ยินได้ฟังกันเลยเนาะว่าทหารว้าแดงเขาพูดอย่างไรนะคะ ซึ่งเป็นภาษาไทยใหญ่ซึ่งคุณนกฟังเองก็จับได้เป็นบางคำนะคะ เพราะว่าภาษาไทยใหญ่นี่มันจะใกล้เคียงกับ ภาษาไทยของเรานะคะ ซึ่ง มี เจ้าของคลิปนะคะเขาก็แปลออกมาแล้วนะคะ ว่า ทหารว้าแดงเนี่ยเขาไม่กลัวนะคะ แล้วเขาก็ยังพูดพาดพิงไปถึงทหารไทยใหญ่ด้วย ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะทหารไทยใหญ่เนี่ย มาพูดมาฟ้องทหารไทยว่าทหารว้าแดงบุกรุกดินแดนของไทยนะคะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันไม่เกี่ยวกับทหารไทยใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าทหารไทยเขาก็รู้อยู่นะคะ ว่าทหารว้าแดงเนี่ยบุกรุกอำเภอปาย บุกรุกดินแดนของประเทศไทยมันมาหลายสิบปีแล้ว ตั้งแต่รุ่นขุนสาใช่ไหมคะเนาะเขาก็มาทำคลิปออกมานะคะคุณนกก็ไม่ทราบว่าทหารท่านนี้เป็นนายทหารหรือว่าเป็น แค่ทหารชั้นประทวนนะคะซึ่งออกมาพูดนะคะบอกว่า ต่อให้กองทัพไทยกับกองทัพทหารไทยใหญ่มารวมกันเนี่ยเขาก็ไม่กลัว เขาสามารถที่จะต่อกรได้กองทัพว้าแดงแค่กองทัพ เดียวนี่ก็เอาอยู่นะคะเขาบอกว่าเขาไม่กลัวนะคะ เนาะถ้าทหารไทยบุกโจมตีเขานะคะก็พร้อมที่จะตอบโต้และเขาก็สามารถที่จะนำกองทัพของเขาบุกเข้าไปถึงจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแน่เขาพูดบอกว่าเขาสามารถที่จะบุกไปถึงเชียงใหม่เชียงรายนั่น หมายถึงว่าเขาสามารถที่จะบุกเข้าไปโจมตีอ่ะโจมตีเชียงรายเชียงใหม่เข้าไปยึดเชียงรายเชียงใหม่ทำนองแบบนั้น เขาก็พูดท้าทายอีกว่า เขา ไม่กลัวนะถึงทหารไทยใหญ่จะมีปืนใหญ่มีเครื่องบินแล้วรบ F16 ก็พูดถึง F16 ได้เขารู้ด้วยนะ เขารู้นะ เขาบอกเขาไม่กลัวถึงจะมีปืนใหญ่มี F16 เอ้ยไม่ใช่ มีเครื่องบินรบ F16 เขาก็ไม่กลัวนะคะเขาพร้อมที่จะต่อกรนะคะแล้วก็ พูดแบบไม่กลัวแบบท้าทายว่าเขาไม่ใช่เด็กเลยนะเขาพูดนะคะเขาบอกเขาไม่ใช่ละอ่อนไม่ใช่ละอ่อน เขาไม่ใช่เด็กๆเลยนะเขาพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะ ตอบโต้นะถ้าทหารไทยไป ล่วงเกินเขาหมายถึงว่าไปยิงเขาไปบุกรุกเพราะก็ถือว่าดินแดนที่เขาอยู่ตรงนั้นน่ะ ที่อำเภอปายอะนะเป็นดินแดนของเขาแล้วถ้าเราไปบุกโจมตีเขาเนี่ยเขาก็จะพร้อมที่จะตอบโต้เลย ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงคะ เขาก็บอกว่าถ้าโจมตีเขาก็พร้อมที่จะตอบโต้ ถ้าเขาไม่ต้องการให้ทหารไทยโจมตีเขานะคะ ทำไมเขาถึงไม่ถอนกำลังออกไปอันเนี้ย ว้านี่มันฉลาดนะหัวมันนี่นะมันไม่อยากจะท้ารบไม่อยากจะอะไรกับไทยไม่อยากจะชนกับไทยนะ แต่มันไม่ยอมถอยอ่ะ แบบนี้มันก็ เท่ากับ ว่า ตีหน้ามึนอ่ะคนมันจะเอา <laughs> ใช่ไหมคนมันจะเอามันตีหน้ามึนอ่ะ มันก็บอกว่า ถ้าโจมตีอ่ะ ก็พร้อมที่จะตอบโต้อ่ะ แต่ไม่ยอมถอยอ่ะไม่ยอมถอยออกกำลังออกไปจากผืนแผ่นดินไทยอ่ะจะปักหลักอ่ะแต่ก็ไม่อยากจะต่อกรกับไทยแต่ถ้าไทยโจมตีเมื่อไหร่ก็พร้อมที่จะสู้เพราะก็ถือว่าดินแดนตรงนั้นเป็นของเขา เพราะก็ถือว่าเขาตีทหารของขุนซาแตกใช่ไหมคะแล้วเขาก็มายึดพื้นที่ตรงนั้นเขาก็ถือว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นของเขาอ้าว แล้วตอนนี้จะทำยังไงอ่ะ มันเป็นปัญหาโลกแตกหรือเปล่า เนาะ ไม่อยากจะที่จะสู้รบกับไทย ไม่อยากจะต่อกรกับไทย แต่ไม่ยอม ถอนกำลังมันไม่ได้ถ้าคุณไม่ต้องการที่จะสู้รบกับไทยใช่ไหมคะไม่อยากจะต่อกรกับทหารไทยคุณต้องออกไปจากผืนแผ่นดินไทยเพราะว่า นี่เพราะนั่นมันเป็นผืนแผ่นดินไทย มันจะมาอ้างได้ยังไงมันบอก อ้างแต่ตั้งแต่ขุนซาใช่ไหมคะ อ้างแต่ขุนซา แล้วก็อ้างว่า อย่างไรก็ไม่ยอมถอนกำลังนะเพราะว่าดินแดนแห่งนั้นเป็นของว้า แต่ถ้าไทย ลุกล้ำโจมตีเขาก็พร้อมที่จะตอบโต้ เขาไม่กลัวปืนใหญ่เขาไม่กลัว F16 นะคะ เขามีเครื่องบินรบนะคะ F16 หลายๆประเทศเขาก็กลัวกันอยู่เนาะ F16 เนี่ย <laughs> ว้าแดงบอกไม่กลัวนะ พร้อมรบไปนะเนี่ยว้าแดงบอกเลยเนี่ย แล้วก็โยนความผิดไปให้ทหารไทยใหญ่ด้วยนะ บอกทหารไทย เรื่องทั้งเรื่องทหารไทยใหญ่เนี่ยไปฟ้องทหารไทย แต่จริงไม่ใช่ ทหารไทยใหญ่เขาก็ออกมาชี้แจงหลายท่านนะคะก็ มันไม่เกี่ยว มันเกี่ยวอยู่ที่ว่าว้าแดงมันเข้ามาบุกรุกดินแดนของไทย ว้าแดงนั้นมันทำผิดเองใช่ไหมคะแต่มันโยนความผิดไปให้ทหารไทยใหญ่ ดูความร้ายดิดูความร้ายของเขาสิเนาะ ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามคลิปวิดีโอของนกมีความคิดเห็นยังไงคะ ที่เห็น ทหารว้าแดงนายนี้นะคะ ออกมาพูดแบบนี้นะคะ ออกมาพูดเลยบอก ต่อให้กองกำลังของไทยใหญ่กองกำลังกองทัพของไทยมาผสมกันนะสองกองทัพน่ะเขาก็ไม่กลัวเขาบอกว่ากองกำลังของว้าแดงนี่เอาอยู่ และโจมตีเขาเมื่อไหร่เขาพร้อมที่จะตอบโต้แล้วเขาก็พร้อมที่จะบุกไปถึงเชียงรายเชียงใหม่เลยอ้าวเอากับเขาสิ เขามั่นใจขนาดนั้นเลยนะ ทั้งที่ว่าที่ผ่านมานะคะหลายสิบปีอะ ว้าแดงกับทหารไทยเนี่ยเจอกันมาแล้วแล้วผลปรากฏว่าสู้กันแต่ละครั้งนี่ก็สู้ทหารไทยไม่ได้นะคะ ก็ ขีดเส้นตายแล้วนะคะขีดเส้นตายนะคะกำหนดนี่18 ธันวานี่ต้องได้รับคำตอบนะคะถ้าไม่ได้รับคำตอบนะคะ ก็แสดงว่าว้านี่ต้องการต่อกรกับคนไทยนะคะพร้อมสู้พร้อมรบพร้อมชนนะคะกับกองทัพไทยนะคะ เนาะ พร้อมสู้พร้อมชน กับกองทัพไทย แล้วก็ไม่ยอมถอนกำลังด้วยนี่แสดงว่าเขาเตรียมพร้อมนะคะและที่คุณนกได้ยินข่าวมานะคะ ก็ตอนนี้มีกำลังนะคะกำลังของ ทหารไม่ทราบหน่วยนะไม่ทราบสังกัดไม่ทราบหน่วยนะคะเสริมนะคะเสริมทัพเข้ามาที่จะช่วยทหารว้าแดงนะคะแต่เรามาพูดกันคลิปต่อไปก็แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ สรุปเลยแล้วว่า คลิปวิดีโอที่ทหารว้าแดงออกมานะคะออกมาพูดนะคะ เป็นภาษาไทยใหญ่นะคะซึ่งแปลออกมาแล้วก็บอกว่าให้ทหารไทยใหญ่กับทหารไทยนะรวมกันเลยสองกองทัพมาเลยมาชนกับว้าแดงอ่ะว้าแดงไม่กลัวว้าแดงเอาอยู่ แล้วก็บอกว่า มีปืนใหญ่ก็ไม่กลัวมี เครื่องบินรบ F16 ก็ไม่กลัวแน่ดูอ้าว เรามาดูกันก็แล้วกันเนาะ วันที่18เนี้ยจะได้จะผลออกมาอย่างไรนะคะ ก็ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมช่วยดูโฆษณาให้กับคุณนกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ